สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับลุงอึดอาดหัวล้าน มื้อนี้อยู่เฮือนเจ้าของนะครับเด้อ มื้อนี้อยู่เฮือนเจ้าของครับ แต่ว่าสิมีที่ดิน มีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง อยู่ทางอำเภอกุสุมาลย์มาแนะนำให้พี่น้องรู้จัก เพื่อสนใจเนาะ เพื่อพี่น้องสนใจอยากไปค้าไปขายอยู่ทางอำเภอกุสุมาลย์ ช่วงนี้ก็เบิ่งเฮือนผมไปซะกันเด้อ อันนี้เฮือนลุงอึดอาดนี่เฮือนทรงไทยนี่ละ เบิ่งไปพลางๆ ซะกัน สิเว้ารายละเอียดสู่ฟัง มื้อนี้ผมสิแนะนำที่ดินแปลงงามๆ อีกแปลงหนึ่งครับ อยู่ทางอำเภอกุสุมาลย์ครับ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครครับ พื้นที่ 1 ไร่ถ้วนครับ เป็นโฉนดครุฑแดง น.ส.4 จอแล้ว เพิ่นสิขายในราคายกแปลงครับ ยกแปลงทั้งสิ่งปลูกสร้างพร้อมนะครับ 2 ล้านบาทเพิ่นว่า ที่ดินเนี่ยติดทางลาดยาง เหมาะสำหรับสิเฮ็ดธุรกิจครับ สิเปิดร้านค้าร้านขาย เปิดร้านอาหาร เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เหมาะครับ ดินไร่หนึ่ง ดินไร่ถ้วนนี่ ความกว้างความยาวก็สิประมาณ 40 คูณ 40 เมตรนี่แหละ ติดทางลาดยาง อำเภอกุสุมาลย์ไปอำเภอโพนสวรรค์ ห่างจากตัวอำเภอน่ะประมาณกิโลเดียวครับ ห่างจากสถานีตำรวจประมาณกิโลหนึ่ง ห่างจากตลาดก็ประมาณ 2 โลกว่าๆ ห่างจากธนาคารก็โลกว่าๆ นี่ละ ห่างจากโรงพยาบาลก็ประมาณ 4 กิโล ห่างจากทางสี่เลน ทางสี่เลนเส้นอุดรนครพนมนี่ประมาณกิโลเดียวครับ ไปมาสะดวกสบาย ที่ดินแปลงนี้นี่ 1 ไร่นี่ อยู่ติดกับทางลาดยางเส้นอำเภอกุสุมาลย์ไปอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมครับ บริเวณใกล้เคียงนี่ก็สิมีร้านค้า มีเฮือนคนหลายครับ มีทั่วไปเลย ก็สิมีร้านขายวัสดุก่อสร้างครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ ก็สิมีอู่ซ่อมรถ แล้วก็ยังมีของแถมอีกนะครับ ของแถมเป็นสิ่งปลูกสร้างครับ สามอย่าง อันนี้ผมบ่ได้ไปเห็นกับตาเด้อ ตามที่เพิ่นถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะ ก็สิมีเฮือนหลังหนึ่งครับ เป็นเฮือนนี่ เป็นเสา 25 ต้น เป็นเสาปูน โครงสร้างนี่เป็นไม้ โครงหลังคาเป็นไม้ มุงสังกะสี พื้นเป็นคอนกรีต พื้นเป็นปูน เป็นคอนกรีต แล้วก็ผนังหรือฝานี่เป็นไม้แป้นปีก เพิ่นว่า หม่องนี้สิเหมาะกับเฮ็ดร้านคาราโอเกะ ร้านอาหารเนาะ หลังที่แรก หลังที่สองเป็นหม่องจอดรถ หม่องจอดรถนี่ เสานี่เป็นเสาปูน เสาคอนกรีต โครงสร้างเป็นไม้ หลังคามุงสังกะสี อันนี้เป็นหม่องจอดรถ แล้วก็มีเพิงอีกครับ เป็นเพิงหรือเป็นร้านอาหารหรือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ละ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาชั่วคราวครับ โครงสร้างนี่เป็นไม้ยูคามุงสังกะสี อันนี้สำหรับเพิ่นเฮ็ด สิเฮ็ดเป็นร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับนี่ สิ่งปลูกสร้างนี่ สิ่งปลูกสร้างสามอย่างนี่เพิ่นสิแถมให้เลย สำหรับท่านใดที่ <coughs> สนใจเนาะ อยากได้ที่ดินไว้เฮ็ดธุรกิจทางอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ผมสิมีคลิปให้เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บรรยาย ไปเบิ่งคลิปกันครับ